สำหรับวันนี้ก็ขอเพิ่มเติมเสริมสติปัญญาถวายตามโอกาส ตามเวลาพอ สมควร ความจริงครูบาอาจารย์ผู้เคยประพฤติปฏิบัติธรรมมา ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฟังอะไรมาก แต่ก็เผื่อ ผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยในการเจริญภาวนา เผื่อผู้ใหม่ จะได้เข้าอกเข้าใจจะได้ประโยชน์ จากการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง วันนี้ก็ขออนุสนธิ ต่อเกี่ยวกับหลักการ เจริญวิปัสสนาภาวนา นอกจาก สิ่งที่พูดมาเป็นประจำประจำแล้ว ก็ยังมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจะต้อง เข้าใจ การงานทุกสิ่งทุกอย่าง มันย่อมมีอุปสรรค การปฏิบัติธรรมของเรา ก็ไม่ต่างอะไรกัน โดยเฉพาะแล้วก็คือตัวกิเลส เป็นตัวที่สำคัญ ที่จะ ทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัตินั้น ไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติ ดำเนินไปตามปฏิปทาเพื่อความพ้นทุกข์ได้ อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านอธิบายในเรื่องของมาร ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสเอาไว้ห้าประการ แต่หลวงพ่อท่าน เอามาพูดเป็นภาษาพื้นๆเพื่อให้จำได้ง่ายๆ เรียกว่าหลอกลวงทวงสิทธิอิทธิพลกลมารยาล่าสังขาร พยามารห้าประการนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดา โดยเฉพาะตัวแรกนี่ก็คือตัวกิเลสนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา ที่ทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นหลงกลลวงของมันอยู่เรื่อย เพราะธรรมชาติของมารนั้นคือเป็นสภาวะที่ทำลายล้างครับ ทำลายล้าง มารนี้ไม่เคยให้ความสุข แก่ผู้ใดทั้งสิ้น ธรรมชาติของมารคือเป็น ธรรมชาติที่ทำลายล้าง ล้างผลาญ เพียงเท่านี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาอยู่แล้วครับ ถ้าเราจะแยกออกไปอีกอย่างนิวรณ์ธรรม นิวรณ์ธรรมอันเป็นประยุทธานกิเลส อันนี้ก็เป็นอุปสรรคเป็นมหาภัย ของการเจริญวิปัสสนาภาวนา ถ้าเราอ่านดูตำรับตำรา คล้ายๆกับว่ามันไม่มีพลังอะไร คล้ายๆกับว่าเป็นธรรมดา อย่างกามฉันทะ พยาบาทถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะและวิกิกิจฉาเนี่ย ทั้งห้าประการนี้เนี่ย เราท่องตำรับตำรามาหรือเราอ่านดูเผินๆก็คล้ายๆกับว่ามันไม่มีพลังอะไร แต่ถ้าหากว่าพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วน มันมีพลังมหาศาล ถ้ามันเกิดขึ้นมาในขณะใด มันทำลายการเจริญวิปัสสนาภาวนาของผู้นั้นทันที การเจริญวิปัสสนาภาวนาไม่เจริญก้าวหน้า ก็เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นอุปสรรค ถ้าหากว่านักปฏิบัติธรรมไม่เข้าใจไม่รู้ สภาวะของมันไม่รู้หน้าตาของมันแล้วนะ อาจจะหลงว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในเมื่อหลง ก็ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เกิด สิ่งที่ไม่ดีคือความทุกข์ มันติดตามมาว่างั้นเถอะ และนอกจากนั้นอีกก็ยังมีหลายสิ่งหลายประการ นอกจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วเนี่ย มันเป็นอุปสรรคของการเจริญภาวนาเนี่ย ยังมีสิ่งที่ดี สิ่งที่ดีๆก็เป็นอุปสรรคของการเจริญ วิปัสสนาภาวนา ดังที่พวกเราทั้งหลายได้เคยศึกษามาว่าวิปัสสนูปกิเลส วิปัสสนูปกิเลส คือเครื่องเศร้าหมองของวิปัสสนา เครื่องเศร้าหมองของวิปัสสนานี้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะ เป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้น แต่สิ่งที่ดีๆนั้นก็ยังถือว่าเป็นอุปสรรคของการเจริญวิปัสสนาภาวนา ทำให้วิปัสสนาภาวนา เกิดความเศร้าหมอง นี่ถ้าเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลส ถ้าจะพูด ข้ออุปมาอุปไมยก็เหมือนกับคนบางคน แต่งตัวดีดี แต่สภาพจิตใจนั้น ปองร้ายอยู่ตลอดเวลา ลักษณะอย่างนั้น มาในรูปของมิตร มาในรูปของเพื่อนมาในรูปของสหาย แต่พอมาถึงแล้วเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์แถมยังเกิดโทษอีก ลักษณะอย่างนั้น วิปัสสนูปกิเลสก็เหมือนกัน อย่าง โอภาสอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นของที่ไม่ดี แสงสว่าง ตั้งแต่สมัยก่อนๆนะครับ มีพ่อใหญ่กองอยู่คนบ้านแสนสุขนะครับ ก็เลยเจริญภาวนาอยู่เป็นประจำเรื่องแสงสว่างนี่ยกให้เลยครับ เดินจงกรมเนี่ย แสงสว่างมันพุ่งออกมาเลยว่างั้นเถอะสามารถที่มองเห็นทางเดินจงกรมเลย ขนาดกราบพระเท่านั้นเนี่ยกราบพระลงครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแสงสว่างเกิดขึ้นทันที บางทีไปมองมองเห็นควายอยู่ใต้ถุนลืมปิดประตูรั้ว มันก็มองเห็น พอลงไปแล้วมันเป็นจริงๆบางทีนู่นไปเห็นญาติญาติอยู่ ที่เขาไปเมืองจีนพอนั่งสมาธิภาวนามันเป็นโอภาสเกิดขึ้นมาครับ มันแสงสว่างมัน สามารถที่มองไปไกลๆได้ครับจนไปเห็นนู่นญาติญาติอยู่ที่เมืองจีน ว่าวันนั้นวันนั้นเขาทำอันนั้นอันนั้นอันนั้น พอกลับมาก็คุยกัน ถามกันก็จริงเดินจงกรมก็เกิดนั่งภาวนาก็เกิดกราบพระก็เกิดนี่โอภาสเนี่ย ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้เจริญภาวนานะ มีความขยันหมั่นเพียร ไม่เกียจค้านครับ